สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะขอต้อนรับสู่ SaNook Speaking English นะคะ เป็นในรูปโฉมใหม่นะคะ วันนี้จะมาเสนอการทักทายอย่างไร ให้เป็นคนน่าคบ ไม่น่าตบปากนะคะ เพราะหลาย ๆ คนนะคะ ตอนนี้เราไม่เจอกันนานเนี่ย เวลาทักทายกันเนี่ย ชอบทักทายกันด้วยแบบ รูปทักถึงรูปร่างหน้าตา ซึ่งมักจะทักในแง่ลบ เช่น Are you getting fatter? Are you getting fatter? อ้วนขึ้นหรอ หรือ I think you look tanner. ดำขึ้นหรือเปล่านะ โอ้โห บ้านทุกคนมีกระจกนะคะ มีที่ชั่งน้ำหนัก เขารู้ค่ะ ว่าเขาดำขึ้น เขาหนักขึ้นหรือไง เลิกนิสัยเหล่านี้นะคะ ขอแนะนำให้พูดทักทายด้วยคำชม ซึ่งฝรั่งก็จะใช้บ่อยมากนะคะ ในการที่แบบเวลาเราเจอกันอะเขามักจะชม ซึ่งจริงไม่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็จะชมไว้ก่อนนะคะ ก็เสนอคำแรกเลยนะคะ คือการชมถึงลักษณะภายนอก เราสามารถชมได้ว่า You look great today. You look great today. Great นะคะที่แปลว่าดีเนี่ย ใส่คำว่า good ก็ได้ wonderful ก็ได้ amazing อย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็น You look good today หรือถ้าเกิดจะไม่ชมลักษณะภายนอกนะคะ ชมเจาะจงเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าได้เหมือนกันนะคะ เช่นนะคะ I really liked your outfit. I really like your outfit. เฮ้ย ฉันชอบแบบชุดเธอจังเลยวันนี้ หรือจะเป็น I like your hair. I like your hair. ชอบผมเธอจังเลยอะวันนี้แบบนี้นะคะ หรือถ้าจะสั้นกว่านี้นะคะ ใส่คำว่า nice และตามด้วยสิ่งที่ต้องการจะชมนะคะ เช่น nice bag, nice hat, nice car ชมรถ ชมกระเป๋า ชมหมวก ชมได้หมดเลยนะคะ และจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่น่าคบมากยิ่งขึ้นค่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ Bye, see you next time.